ไรอัน กราเฟนแบร์ก กองกลางลิเวอร์พูลได้เปิดเผยว่า อาร์เน่อ สล็อต เฮดโค้ชของทีมได้เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตนอย่างมาก หลังจากที่มีผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจในซีซั่นก่อน เมื่อครั้งยังอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก กราเฟนแบร์กยืนยันว่า แม้สถานการณ์ต่างๆ จะดีขึ้น และทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น แต่โดยรวมแล้ว ตนก็ยังคงเป็นนักเตะคนเดิม ที่เล่นด้วยสไตล์ที่ผ่อนคลายตามแบบฉบับของตัวเอง พร้อมทั้งยกย่องสล็อตว่าเป็นโค้ชที่มีแผนการเล่นที่ชัดเจน และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในฤดูกาลนี้ ผมยังคงเป็นตัวของผมเอง แต่ที่แตกต่างไป คงเป็นความมั่นใจที่เพิ่มมากขึ้นจากโค้ชเขามีแผนที่ชัดเจน และทำให้ผมรู้สึกมั่นใจในการเล่นของตัวเอง ไรอัน กราเฟนแบร์ก กองกลางชาวดัตช์ของลิเวอร์พูล โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม ใน 3 นัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้